กาญจนบุรี เริ่มแล้วหัวใจไทยเกินร้อย เจ๊เกียวคนดังหวย 30 ล้าน แจกธงชาติไทย พร้อมเชิญชวนคนไทยรักบ้านเกิด ออกมาร่วมแสดงจุดยืน หลังได้รับฟังคลิปเสียงจากคนไทยหัวใจเขมรแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบริเวณที่ทำการไปรษณีย์กาญจนบุรี ซึ่งมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเดินทางไปรับสลาก โดยนางปณัชญา สุขผล หรือเจ๊เกียว คนดังหวย 30 ล้านเมืองกาญจน์ ได้นำธงชาติไทยไปแจกแก่บรรดาผู้ค้าสลาก รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ผ่านไปมา ที่มีหัวใจรักชาติ ศาสนา รักสถาบันพระมหากษัตริย์ ออกมาร่วมแสดงจุดยืนให้บ้านเมืองไทยเข้าใจทหารไทยทุกคน โดยเจ๊เกียวบอกว่าตนเองก็เป็นลูกทหารคนหนึ่ง และเป็นคนเมืองกาญจน์โดยกำเนิด บิดาเป็นทหารอยู่กองพลทหารราบที่ 9 เมื่อตนเองได้ยินคลิปการสนทนาระหว่างผู้นำไทย กับผู้นำกัมพูชา แล้วรู้สึกเลือดขึ้นหน้าทันที ไม่ทราบว่าพูดออกมาได้อย่างไร โดยเฉพาะพูดว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม คำนี้หมายความว่าอย่างไร รวมถึงอีกหลายๆคำพูดที่ออกมาแล้ว ผู้นำคนนี้ไม่สมควรจะเป็นผู้นำอีกต่อไป ตนเองจึงต้องออกมาแสดงจุดยืนในครั้งนี้ โดยการควักกระเป๋าตัวเองเพื่อไปนำธงชาติไทยออกไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนคนไทยที่รักชาติ รักสถาบัน ซึ่งเป็นสถานที่รับแจกธงเป็นช่วงเช้าที่บริเวณที่ทำการไปรษณีย์ ช่วงกลางวันที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม และช่วงเย็นที่บริเวณตลาดเลสซิตี้ ขอฝากคนไทยที่รักชาติออกมาแสดงจุดยืนอย่าปล่อยให้คนชั่วปล้นแผ่นดิน นางปณัชญา สุขผล หรือเจ๊เกียว ได้บอกว่าเวลานี้ประเทศไทยเจอศึกรอบด้าน ทั้งนอกประเทศและในประเทศ และเจ๊เกียวเป็นคนกาญจนบุรี แต่กำเนิดหัวใจไทยเกิดเมืองไทยประเทศไทย นายกคนไทยหัวใจเขมรเราไม่ชอบ เราอยากได้คนไทยหัวใจไทย เกิดประเทศไทยต้องรักแผ่นดินไทย วันนี้คนไทยทั่วประเทศเราต้องช่วยกันปกป้องเพื่อรักษาแผ่นดินของเรา เพื่อลูกเพื่อหลาน เราหากไม่มีเราอยู่แล้วขอให้แผ่นดินไทยยังอยู่ และวันนี้เจ๊เกียว ได้ออกมาแจกธงชาติเพื่อแสดงว่า ประเทศไทยใครจะมาลุกล้ำไม่ได้ แผ่นดินไทยมีมาช้านาน มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข และเชื้อพระวงศ์ที่พวกเราคนไทยเคารพ มีทหารทุกเหล่าทัพคอยปกป้อง เจ๊เกียวเป็นตัวแทนคนไทย ขอเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหาร ขอให้ทหารอย่าได้หวั่นไหว รักษาแผ่นดินไทยไว้ อย่าให้ใครมาลุกล้ำ พวกเราแนวหลังจะเฝ้าดูแลส่งกำลังใจให้ทหารทุกๆนาย ฝากไปถึง FC เจ๊เกียวทุกท่านที่รักแผ่นดินไทย รักประเทศไทยอย่าเก็บไว้ในใจ ออกมาแสดงจุดยืน ออกมาช่วยกันต่อต้านคนที่ทุจริต ที่จะขายแผ่นดินของเรา ออกมาช่วยกันแสดงจุดยืนถือธงชาติ แม้เราตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้ แต่ขวัญกำลังใจของเรามีเกินร้อย อยากแสดงสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเป็นไทยอะไรก็ได้ ลุกขึ้นมาได้เลย ลุกขึ้นมาช่วยกัน แผ่นดินไทยใครจะมาลุกล้ำไม่ได้ คนกาญจนบุรียินดีจะช่วยอะไรก็ได้ และสุดท้ายขอฝากไปถึงนักการเมืองอย่าเห็นแก่ตัว ขอให้เห็นประเทศประชาชน เป็นหลัก รักประเทศไทย รักสถาบันของเราให้มากๆ
แล้ว
จริงๆตอนนี้นะคะ ประเทศไทยเราเนี่ย เจอศึกหลายๆด้านนะคะ ทั้งนอกประเทศและก็ในประเทศ ซึ่งเจ๊เกียวในฐานะคนกาญจนบุรี หัวใจไทยเกิดเมืองไทยประเทศไทย เราไม่ชอบนะคะ นายกหัวใจเขมรเราไม่ชอบค่ะ เราอยากได้คนไทยหัวใจไทย เกิดประเทศไทยต้องรักแผ่นดินไทย และในวันนี้คนไทยทั่วประเทศนะคะ เราต้องช่วยกันปกป้อง รักษาแผ่นดินของเราเพื่อลูกเพื่อหลานนะคะวันต่อไปถึงไม่มีเราแล้ว แต่ขอให้แผ่นดินไทยยังอยู่นะคะ
ครับวันนี้เจ๊เกียวทำอะไรบ้าง
วันนี้เจ๊เกียว แจกธงชาตินะคะ ให้รู้ว่าชาติไทย ใครจะมาลุกล้ำไม่ได้นะคะ และแผ่นดินไทยมีมานาน เรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเชื้อพระวงศ์ที่เราเคารพ แล้วก็มี ทหารทุกเหล่าทัพนะคะ อันนี้เจ๊เกียวและก็ในฐานะตัวแทนคนไทยนะคะ ขอให้เป็นขวัญและกำลังใจ ขอให้อย่าหวั่นไหว รักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ให้ได้ อย่าให้ใครมาลุกล้ำค่ะ
อยากจะฝาก FC ของเจ๊เกียวยังไงบ้าง
ซีของเจ๊เกียวนะคะ ทุกท่านที่รักแผ่นดินไทยประเทศไทย รักประเทศไทยอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ แสดงออกมาค่ะ ช่วยกันต่อต้านคนที่ทุจริตจะขายแผ่นดินของเรานะคะ ช่วยกันถือธงชาตินะคะ ธงชาติไทยถึงแม้เราตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้ แต่ขวัญและกำลังใจเรามีเกินร้อยค่ะ
อยากจะให้ประชาชนคนไทยทั่วไปทั้งประเทศทำยังไง มีสัญลักษณ์อะไรยังไง
สัญลักษณ์นะคะ อันนี้เจ๊เกียวขออนุญาตเลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับ ของคนไทยแผ่นดินไทยลุกขึ้นมาได้เลยค่ะ รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของเรามีนะคะ กษัตริย์เรามีถึง10พระองค์นะคะ แล้วก็ธงชาติไทยเรา พุทธศาสนาเรามีมาช้านาน ตั้งแต่บรรพบุรุษ ลุกขึ้นมาช่วยกันค่ะ ให้กำลังใจและก็ ปลุกใจตัวเองแผ่นดินไทยใครจะลุกล้ำไม่ได้ค่ะ เกี่ยวยินดี ถ้าประชาชนตัวเล็กๆ ชาวกาญจนบุรีที่จะช่วยอะไรประเทศไทยได้ เรายินดีช่วยเลยค่ะ นักการเมืองด้วยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาปกครองประเทศ อย่าเห็นแก่ตัว ขอให้เห็นประเทศและประชาชนส่วนใหญ่เป็นหลักการนะคะ คนเราอย่าเห็นแก่ตัว รักประเทศแล้วก็ดีใจที่ได้นักการเมืองที่ดี มองเห็นความรักชาติศาสนาของเราพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ ขอให้คนที่เป็นนักการเมืองยึดตำแหน่งนี้ ขอให้คุณมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาลิน